สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะพามาเที่ยวเกาะลอยกันนะครับ เดี๋ยวไปที่สะพานเขียวกัน นะครับ รถก็หาที่จอด ของเราก็จะจอดรถตรงนี้นะครับ ใกล้ๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวที่ สะพานเขียวกัน นะครับมาก็จะมาเจอวงเวียนนี้ เราเลี้ยวซ้ายเดินมา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ข้างบนนี้ก็จะเป็นมีวัดนะครับผม ตรงนี้ สามารถชมวิวได้นะครับของเมืองศรีราชา ชมวิวของเมืองศรีราชาได้เลย นะครับ เดี๋ยวจะไปที่ สะพานม่วงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีธงจุดธงนะครับ ก็ แสดงความปลอดภัย นี่ก็ธงสีเขียวแสดงว่าปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปชมสะพานเขียวกันครับ นี่ครับโครงสร้างก็ เป็นเหล็กนะฮะโครงสร้างเหล็ก นะ ปูด้วยไฟเบอร์ พลาสติก พลาสติก นี่น้องนิชาเย็นดีไหมลูก เกียวครับ
ดูหลานด้วยดูหลานด้วย
มีปลาไหม
ให้โหดลูก
เกียวครับ มีปลาไหมลูก
ทำที่ถือ
นี่นะครับ ตรงนี้มา ชมวิว เป็น PVC เป็น PVC ชมวิวเมืองศรีราชา สวยๆ สะพานม่วงเกาะลอย นะครับฝั่งตรงนู้นถ้าเป็นฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นท่า ขึ้นเรือนะครับ ซื้อตั๋วขึ้นเรือข้ามไปเกาะสีชัง นะครับ นี่ พี่เกียวมาเที่ยวสะพานม่วงกับน้องนิชา นี่เอ้ย ระวังนะลูกนะ ระวังนะครับ ระวังนะครับ พื้นเป็น PVC นะฮะ พื้น สวยงามนะครับ ก็เป็นจุด ชมวิวเมืองศรีราชาอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สวยงามสะพานม่วงเกาะลอย